ขายที่ดินเนื้อที่ 16 ไร่ อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี หน้ากว้างประมาณ 50 เมตร ยาวประมาณ 515 เมตร ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนเส้นหลักซึ่งเป็นถนน 4 เลน ห่างประมาณ 345 เมตร วิวภูเขา ห่างจากห้างโรบินสัน ห้างไทวัสดุ โฮมโปร แม็คโคร ประมาณ 5.2 กิโลเมตร โรงพยาบาลและห้างโลตัสประมาณ 6.1 กิโลเมตร บิ๊กซีและโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ประมาณ 7 กิโลเมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ 17 กิโลเมตร ลพบุรีขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองทหาร เพราะมีหน่วยทหารตั้งอยู่ถึง 11 หน่วย ลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ที่ดินเหมาะสำหรับทำโครงการบ้านจัดสรร ที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ 750,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube